ที่นี่ทันสมัยมากค่ะ
เรียนเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเทคนิคใหม่เนี่ยไปทำที่ร้านนั่นเอง
เน้นปฏิบัติ
อธิบายได้ละเอียด
สามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดได้ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ มายอรนัทนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะเป็น detail ยาอยู่ค่ะ แล้วก็เริ่มหาอาชีพเสริมค่ะ ก็เลยมาลองสักคิ้วดูค่ะ ก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่อะค่ะ ก็วันนี้มาเรียนเทคนิค Hair Stroke กับอาจารย์แอปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่ค่ะ อาจารย์แอปน่ารักมาก แล้วก็แบบทีมงานน่ารักมากๆค่ะ อาจารย์แอปมีแบบเทคนิคต่างๆ แล้วก็อาจารย์แอปปล่อยหมดเลย แล้วก็ดีตรงที่ที่นี่ทันสมัยมากค่ะ โชว์ขึ้นจอเพื่อความแบบเห็นชัด นอกจากนั้นแบบมีการแบบ เก็บวิดีโอที่ไลฟ์ให้นักเรียนกลับไปดูอีกบางทีเราเรียนในคลาสแล้วแบบอาจจะแบบหลุดไปบ้าง ยังมีแบบให้ดูอีกรอบโชคดี ก็เลยแบบ ดีมากประทับใจมากค่ะ แล้วก็โอ้ยอิ่มอิ่มหมีพี่มันค่ะ กินตลอดเวลา <laughs> ของกินแน่นตลอดเลยค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆน่ารักค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ปัจจุบันก็ตอนนี้นะคะมีร้านสักคิ้วนะคะ ชื่อว่าพักก้าซาลอนนะคะ เปิดร้านมาได้ประมาณ 4-5 ปีนะคะ ตัวโบเองก็สักคิ้วแล้วก็สักปากมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปีเหมือนกันค่ะ ก็คือสไตล์เดิมๆเลยก็คือ microblading นะคะ ก็เห็นเทคนิคใหม่อันนี้ค่ะ เห็นมานานมากแล้วเหมือนกันเป็นปีแล้วเหมือนกัน แต่ว่าดูจากพวก IG ของฝรั่ง ค่ะ แล้วก็จริงๆอยากจะหาเรียนแหละ แต่แบบก็ขี้เกียจจะบินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้คือว่างแล้วก็ลูกค้าเริ่มน้อยลงเพราะว่าติดปัญหาโควิด ก็เลยคิดไปคิดมาก็ลอง search ดูนะคะ ก็เลยมาเจอของอาจารย์แอปเนี่ยค่ะ แล้วก็มาเรียนเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาเทคนิคใหม่เนี่ยไปทำที่ร้านนั่นเองค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ในคลาสนะคะ อาจารย์แอปนะคะก็ใจดีมากค่ะ แล้วก็สอนแบบค่อนข้างจะไม่ได้ทฤษฎีเกินไปอะค่ะ คือจะสอนปฏิบัติให้แบบเป็น เทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ สอนหมดเลยบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเน้นไปในทางที่แบบไม่ใช่ว่า เรียนแล้วแบบเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเข้าใจง่ายเป็นเร็วค่ะ อย่างคนที่ไม่เคยเป็นนะคะโบก็เห็นเขาก็พอจะทำเส้นได้ อย่างคนที่เป็นอยู่แล้วก็จะแบบง่ายเลยอะค่ะ คือเข้าใจอะตรงจุดอะไรเงี้ยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ครับชื่อบีมนะครับ ปกติก็ ประกอบ ธุรกิจส่วนตัวครับก็แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องการสักคิ้วเลยก็คือทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเราก็ลองหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดูหลายๆที่แต่ว่าเลือกที่ Crystal Crown เพราะว่าดูน่าเชื่อถือพอได้เข้ามาเรียนจริงอาจารย์แอปสอนเข้าใจง่ายเน้นปฏิบัติทำให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็เป็นเร็วขึ้นครับแล้วก็สำหรับคนที่กำลังหาที่เรียนอยู่นะครับแนะนำเป็นที่นี่เลยครับเอาว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนนะครับนิสัยน่ารักทุกคนอาจารย์ก็สอนเข้าใจง่ายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิชพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแจงค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะบางกอกแอร์เวย์สค่ะ ตำแหน่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่สถาบัน Biotouch ด้วยค่ะ มีโอกาสได้เรียนคลาสของอาจารย์แอปนะคะ Hair Stroke ค่ะ อันนี้เทคนิคเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ยินมานานแล้วค่ะ ก็ในช่วงโควิดเราก็แบบว่างๆนะคะ แล้วที่ Biotouch เคยเชิญอาจารย์แอปเป็นอาจารย์ไลฟ์สดนะคะในการสอนก็รู้สึกว่าอาจารย์แอปแบบสอนดีแล้วก็แบบน่าเรียนมากๆเลยวันนี้มีโอกาสก็เลยได้มาลงคอร์สค่ะแล้วก็มาเรียนนะคะ อาจารย์ก็สอนดีแล้วก็ อธิบายได้ละเอียด แล้วก็มีเทคนิคที่อาจารย์คิดค้นขึ้นเองนะคะทำให้ทรงเนี้ยแบบเหมาะสมกับคนไทยแล้วก็แบบดูทำแล้วแบบสวยแล้วก็หวานมากๆเลยค่ะ ก็อยากให้ คนอื่นที่แบบสนใจในการสักคิ้วนะคะ ได้มาเรียนเทคนิคใหม่นะคะ แล้วก็ได้มาสมัครที่นี่นะคะ เพราะว่าอาจารย์สอนเก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูธิดาวิวัฒดานะคะ เป็นผู้บริหารสถาบันบริษัทอินเตอร์เนชั่นแนลอะคาเดมี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนเทคนิค Hair Stroke นะคะ กับอาจารย์แอปนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วติดตามผลงานนะคะ แล้วก็ชื่นชอบผลงานของอาจารย์แอปมา นานมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่ได้เข้ามาเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆนะคะ แล้วก็ครูมองว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่มีประสบการณ์แล้ว หรือไม่มีประสบการณ์นะคะ วันนี้นะคะเราได้เข้ามาเรียนในเทคนิค Hair Stroke ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมนะคะ ก็อาจารย์แอปให้ความรู้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ครูได้ความรู้เพิ่มเติมจากเทคนิคนี้เพื่อจะนำไปใช้ปรับปรุงในเรื่องของการทำงาน รวมถึงสามารถนำความรู้นี้ไปต่อยอดได้ด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์แอปแล้วก็สถาบัน CrystalCrown มากๆนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนของที่นี่นะคะ แล้วก็หวังว่ามีโอกาสที่จะส่งน้องๆในทีมเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็จามจะฝึกฝนเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สนุกมากๆนะคะที่มาเรียนในคลาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย